ศึกเอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับเซาแธมป์ตันในคืนวันที่ 18 เมษายนเตรียมจะทดลองเปิดให้แฟนบอลเข้าชมในเวมบลีย์ได้ในจำนวน 4,000 คน จากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้รัฐบาลอังกฤษไม่อนุญาตให้แฟนกีฬาเข้าชมเกมในสนามตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา กระทั่งล่าสุดสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย สมาคมลูกหนังอังกฤษวางแผนจะเปิดให้แฟนกีฬากลับเข้าชมเกมในสนามอีกครั้ง โดยใช้เกมเอฟเอคัพรอบตัดเชือกซึ่งจิ้งจอกสยามจะพบกับนักบุญ เป็นเกมทดลองให้แฟนบอลเข้าสนามได้ 4,000 คน ซึ่งจะอนุญาตให้เฉพาะชาวท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ในละแวกสนามเวมบลีย์เข้าสนามเท่านั้น ทางนี้เลสเตอร์จะพบกับเซาท์แธมป์ตันในศึกเอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศวันอาทิตย์ที่ 18 เมษายนแข่งขันตามเวลาไทยในช่วงเที่ยงคืนครึ่ง เลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจที่จะไม่ซื้อเจงกิสซุนเดปีกทีมชาติตุรกีของโรม่าสโมสรชั้นนำในกัลโช่เซเรียอาอิตาลี อุนเดย้ายจากโรม่ามาร่วมทัพจิ้งจอกสยามเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลโดยเลสเตอร์มีออปชั่นซื้อขาดอยู่ที่ 23 ล้านยูโร หรือ 851 ล้านบาท แต่ทว่าล่าสุดสเปอร์ระบุว่าทีมของกุซือเบรนแดน ร็อดเจอร์เตรียมจะส่งดาวเตะวัย 23 กับโรม่าหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากนักเตะทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจโดยลงโชว์ฝีเท้าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแค่ 9 นัดเท่านั้นและยังทำประตูไม่ได้เลย ซึ่งหากแม้นับรวมทุกรายการที่ลงเล่นไป 19 นัด ก็แปลว่าทำได้ 2 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ เนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการใช้งานเซกิสอุนแดต่อเช่นกันและจำเป็นจะต้องหาทางขายให้ได้ในช่วงซัมเมอร์โดยเชื่อกันว่าเฟเนบาเช่กำลังให้ความสนใจในตัวอุนแดอยู่ แคสเปอร์ ชไมเคิลผู้รักษาประตูกัปตันทีมเลสเตอร์ซิตี้ลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติเป็นนัดที่ 63 ช่วยให้ทีมชาติเดนมาร์กบุกตบออสเตรเลีย 4-0 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป ส่วนจอห์นนี่อีแวนลงเล่นครบ 90 นาทีให้กับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนัดที่ 3 ของกลุ่ม 4 ที่เปิดบ้านเสมอกับบัลแกเรียไป 0-0 ซึ่งเกมนัดนี้นับเป็นการลงสนามให้กับทีมชาติเป็นนัดที่ 91 ส่วนเวสลีย์ โฟฟาน่ามีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกมที่ทีมชาติฝรั่งเศสชุด U21 เอาชนะไอซ์แลนด์ไป 2-0 ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป U21 นัดสุดท้ายของกลุ่ม 4 ซึ่งทัพตาไก่ชุดเล็กจบเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มเข้ารอบไปพบกับฮอลแลนด์ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย มาดามแป้งซึ้งน้ำใจบิ๊กบอสเลสเตอร์หลังมอบของสะสมและร่วมประมูลของสะสมทำรายได้ร่วมหลายล้านบาทให้แก่มูลนิธิมาดามแป้งมุ่งทำสาธารณกุศลเพื่อสังคมไทย เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยสำหรับมูลนิธิมาดามแป้งในวาระที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ FC ฉลองครบรอบ 55 ปีโดยการช่วยเหลือสังคมอย่างจริงจังโดยมีคนดังจากหลายวงการมาร่วมแสดงความยินดีและร่วมประมูลของสะสม โดยหนึ่งในผู้ที่ทุ่มสุดตัวในการทำการกุศลครั้งนี้คือ บิ๊กต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power และประธานสโมสรเลสเตอร์ โดยมาดามแป้งกล่าวว่า งานเปิดตัวมูลนิธิมาดามแป้งเมื่อ 22 มีนาคมที่ผ่านมาสามารถระดมทุนเพื่อสาธารณกุศลได้ร่วม 30 ล้านบาท แป้งรู้สึกขอบคุณน้ำใจจากทุกคนจากหลากหลายวงการแต่ที่ไม่ลืมคือน้องชายสุดรักบิ๊กบอสของ King Power และ Leicester City น้องต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาที่ร่วมทำบุญด้วยการมอบของสะสมมาร่วมประมูลและยังทุ่มประมูลด้วยกันนำรายได้เข้าสมทบมูลนิธิมาดามแป้งได้ร่วมหลายล้านบาทปลื้มใจมากแป้งจะขอส่งต่อน้ำใจของทุกท่านไปยังสังคมอย่างต่อเนื่องตามเจตนารมณ์ของทุกท่านขอบคุณจากใจ นาธานเจมส์ดาวเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 16 ปีกำลังจะได้สัญญา Pro Scholarship จากสโมสรเบอร์สลีย์ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยสัญญาฉบับดังกล่าวจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปซึ่งจะทำให้เจ้าตัวได้เข้าเป็นนักเตะฝึกหัดของสโมสรได้รับทุนการศึกษารวมถึงมีเงินเดือนอีกด้วย ทั้งนี้นาธานเจมส์เป็นน้องชายของลีออนเจมส์ อดีตดาวรุ่งจากเลสเตอร์ซิตี้ที่ปัจจุบันกลับมาอยู่เมืองไทยค้าแข้งอยู่กับสุโขทัย FC ในเวลานี้ โดยนาธานนั้นเป็นเด็กปั้นของเลสเตอร์อะคาเดมี่เช่นเดียวกันก่อนที่จะหมดสัญญาและเตรียมเซ็นสัญญากับเบอร์สลีย์ต่อไป